การต่อสู้เริ่มมืดแปดด้านแต่แสงสว่างย่อมมาเมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือแต่นั่นคือศักยภาพหรือวิญญาณกันแน่สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง The Gifted Season สอง อี พี ที่ สิบเอ็ด หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram งั้นเรามาดูกันว่าผู้หญิงในความคิดของเกรซมาเพื่ออะไรเกรซถามกับผู้หญิงคนนั้นว่าเธอเป็นใครเธอกลับตอบมาด้วยคำถามแล้วเธอล่ะเป็นใครและเกรซก็ได้หลุดจากภวังค์ทันทีที่เธอลืมตาขึ้นเธอมองดูมือตัวเองลูบใบหน้าตัวเองและบุคลิกภาพเธอก็เปลี่ยนไปดุดันมากขึ้นเด็ดขาดมากขึ้นอย่างกับผู้ใหญ่ที่เตรียมการมาดีทุกอย่างเธอได้ปลุกไทม์กับเติร์ดให้หลุดจากภวังค์และเกรซก็เลยช่วยฟื้นความทรงจำให้กับทั้งคู่ลองคิดดูดีๆพวกเรามีเรื่องสำคัญต้องทำกนกพันธ์รัตนเดชาจำชื่อนี้เอาไว้ไปหาคนคนนั้นฉันต้องขอตัวไปก่อนและเกรซก็ได้ขับรถออกไปด้วยความเร็วเติร์ดที่ได้เห็นเกรซขับรถถึงกับอุทานร้องเฮียนั่นมันรถเกกระปุกขนาดพ่อกูยังขับไม่เป็นเลยสาเหตุที่เกรซรีบขับรถมาเธอมาช่วยพี่แปงเธอโทรเข้าไปหาพี่แปงแล้วบอกให้พี่แปงโดดลงมาจากตึกไม่ต้องถามอะไรมากโดดเดี๋ยวนี้แปงก็ฝืนความกลัวโดดลงมาแต่ด้านล่างมีกล่องมากมายรองรับเอาไว้แปงก็ตกใจเกรซฉลาดมากขนาดนี้ได้ยังไงเกรซก็บอกพี่แปงไม่ต้องพูดรีบหนีก่อนเถอะอย่าเพิ่งถามอะไรเลยขอแค่เชื่อมั่นว่าเราจะไม่แพ้หลังจากนั้นแปงก็หายตัวไปขนาดผอ.ยังตามตัวไม่เจอผอ.เลยตาม The Gift รุ่นที่สิบห้ามาเพื่อประชุมถามเรื่องนี้แน่นอนเพื่อนๆไม่รู้ถึงรู้ก็ไม่ยอมบอกผอ.เลยออกคำสั่งสำคัญว่าใครที่พอจะรู้เบาะแสหรือสามารถติดต่อปวเรศได้ให้รีบมาบอกผมเพราะเขาเป็นตัวอันตรายสำหรับการพัฒนาประเทศและกล่องที่อยู่ตรงหน้าคุณมันคือ Nix แปดแปด ถ้าพวกคุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับปวเรศแล้วไม่บอกผมจงสำนึกผิดและลงโทษตัวเองซะนั่นไม่ใช่คำสั่งแต่เป็นศักยภาพที่ผอ.ได้ใช้ใส่พวกเขาทั้งหมดโอ้เมื่อรู้ว่าเพื่อนหายไปก็เป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยมาถามเวฟว่าพอจะรู้อะไรไหมแต่เวฟเองก็ไม่รู้ตัดภาพมาที่สามเคลอเกรซเติร์ดไทม์เติร์ดกับไทม์ได้หาข้อมูลของกนกพันธ์รัตนเดชาเกรซก็ไม่เข้าใจจะหาคนนี้ไปทำไมแต่เกรซเองที่ออกคำสั่งให้หาข้อมูลก่อนที่จะขับรถพี่ชานนท์ไปเกรซก็ตกใจอะไรนะฉันขับรถไม่เป็นและไทม์ก็ได้เจอข้อมูลของกนกพันธ์รัตนเดชาเธอเคยทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชแต่ลาออกไปแล้วซึ่งการตามหาตัวบุคคลแค่ทราบชื่อกับใบหน้ามันก็ไม่ยากอะไรสำหรับไทม์เขาแค่เปิดแผนที่ประเทศไทยและก็เจออย่างง่ายดายซึ่งตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นเป็นคุณครูที่สอนในระดับมัธยมณโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่งซึ่งเติร์ดก็ใช้เจ้าเล่ห์ที่แพรวๆในการไปขอสัมภาษณ์ผู้หญิงคนนั้นอ้างว่าจะเอาข้อมูลไปทำรายงานสัมภาษณ์ยิงคำถามไปเรื่อยๆว่าครูเคยทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมครับและครูเคยใช้ชื่ออื่นหรือเปล่าและนั่นเป็นโค้ดคำในการใช้ศักยภาพของเขาเมื่อก่อนเธอใช้ชื่ออื่นถึงแม้คุณครูคนนี้จะโกหกก็ตามเขาสามารถรับรู้ได้ชื่อเดิมของเธอคือนางสาวนายเนตรซึ่งพวกเขาก็คุ้นกับชื่อนี้จากเรื่องราวในอดีตของผอ.
นิกซ์ เอทแปด มาจากร่างกายผู้หญิงที่ชื่อเนตรและพวกความแน่ใจในค่ำคืนนั้นพวกเขาทั้งสามบุกไปที่บ้านของนายเนตรซึ่งแน่นอนคนมาบุกถึงบ้านในยามวิกาลเธอก็ต้องระวังตัวสุดท้ายไทม์ก็แสดงเจตจำนงว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือพวกเขาทั้งสามแสดงตนว่าเป็นนักเรียนคลาสกิฟต์และยังมีเชื้อนิกซ์ เอทแปด อยู่ในร่างกายอยู่บางส่วนและในที่สุดนายเนตรก็ยอมเล่าความจริงว่าหลังจากที่ผอ.สุพจน์ได้รับอำนาจในการสร้างคลาสกิฟต์เขาก็ได้สลับตัวเนตรกับผู้ป่วยคนอื่นนำชื่อเธอมาใช้และทำงานอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชได้ไม่นานสุพจน์และเธอก็ได้ช่วยกันหาวิธีรักษาที่ทำให้หายขาดหลังจากนั้นเธอก็อยากอยู่ให้ไกลปัญหามากที่สุดและได้มาทำงานเป็นครูในพื้นที่ชนบทแห่งนี้และใช้ชื่อกนกพันธ์รัตนเดชามาโดยตลอดในขณะที่นักเรียนคลาสกิฟต์ปัจจุบันต้องกินยาตลอดชีวิตเพื่อระงับอาการแต่เธอกลับหายขาดมันย่อมต้องมีวิธีซึ่งเธอเองก็บอกว่าจำขั้นตอนได้ไม่หมดหรอกทุกอย่างมันนานมาแล้วเอาเป็นว่าคืนนี้พวกเธอพักที่นี่ก่อนมันดึกมากเดี๋ยวพวกนี้ค่อยมาคุยเรื่องการรักษากันซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็รับปากที่จะช่วยเหลือเด็กทั้งสามเพราะว่าเกรซได้ขู่ว่าเรามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่มีศักยภาพเหมือนกับผอ.ผู้หญิงคนนั้นเลยรับปากที่จะช่วยในฐานะจรรยาบรรณคนที่เคยเป็นหมอมาก่อนในขณะที่สามเกลอหลับไหลเกรซกลับสะดุ้งตื่นและเป็นอีกครั้งที่บุคลิกของเธอเปลี่ยนไปเธอปลุกเพื่อนๆทั้งสองบอกว่ารีบหนีออกไปจากที่นี่ผอ.กำลังมาซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เธอพูดผอ.เมื่อมาถึงและทราบว่าเด็กๆกำลังนอนอยู่เขากลับใจเย็นบอกให้เนตรไปชงกาแฟมาหน่อยนานๆทีจะได้เจอคนรักเปิดโอกาสให้เกรซไปขโมยแบบแปลนอะไรบางอย่างณห้องเก็บของของบ้านหลังนั้นและหนีออกไปได้ทันผอ.เมื่อทราบว่าเด็กไม่อยู่แล้วก็ถือโทษว่าเนตรนั้นปล่อยให้เด็กหนีไปเขาโกรธเป็นอย่างมากทำไมเธอถึงทำแบบนี้เนตรตอบมากับแค่ว่าฉันไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่เธอทำตลอดมาฉันอยู่ภายใต้คำสั่งของคุณพลังของคุณควบคุมฉันเอาไว้ผอ.ก็ตอบกลับว่าเขาทำด้วยความหวังดีฉันทำเพื่อปกป้องเธอแต่เนตรนั้นไม่ชอบเพราะว่าตลอดมาชีวิตของเธอไร้ซึ่งอิสระตกอยู่ภายใต้การควบคุมผอ.ก็ขึ้นเสียงเธอควรขอบคุณฉันไม่ใช่ต่อว่าฉันอย่างนี้เนตรก็สวนขอบคุณเรื่องอะไรเรื่องที่คุณฆ่าเขาหรือเปล่าผอ.ก็เลื่อนขึ้นหน้าทันทีอย่าพูดเรื่องนั้นแต่เนตรกลับยืนยันว่าเขาคือคนรักของเขาผอ.ก็ตอบว่าเปล่าเลยคุณชอบผมรักผมตลอดมาคุณไม่เคยเห็นมันอยู่ในสายตาแต่พอมันมารับบทบาทของผมไปคุณแค่ชอบเปลือกนอกของมันซึ่งนั่นก็คือตัวผมมันเป็นตัวแทนของฉันเท่านั้นเธอชอบฉันเธอรักฉันเธอชอบเงาของฉันที่ทับตัวมันอยู่เนตรเธอรู้ไหมว่าตัวตนของเธอมันอันตรายมากแค่ไหนถ้ามีคนรู้ถึงตัวตนของคุณคุณก็จะลำบากคุณก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมเนตรอย่าบอกนะว่าคุณพยายามต่อต้านผมคุณตั้งใจปล่อยให้เด็กพวกนั้นหนีไปซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวตนของเธอถูกเปิดโปงไปแล้วก็เป็นได้เนตรถึงกับหลั่งน้ำตาแต่เธอก็ใจกล้าพอที่จะตอบว่าฉันดีใจในสิ่งที่ฉันทำฉันจะทำมันหากมีโอกาสในการทำความดีผอ.
ลูบหน้าเนตรอย่างช้าๆและโอบกอดพร้อมพูดว่าเธอไม่น่าทำแบบนี้เลยเนตรรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากและภาพก็ตัดมาที่สามเกลอเติร์ดก็ถามเกรซว่าจะอธิบายได้หรือยังว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นเธอรู้ได้ไงว่าผอ.จะมาแต่เกรซไม่มีเวลาตอบเธอยื่นแบบแปลนให้กับทั้งคู่และมอบหมายไปให้พี่ปุณปุณคงจะทำอะไรได้บ้างและเธอก็ขอตัวก่อนเพราะเธอต้องไปพบอีกคนตัดภาพมาที่แปงเขาได้แต่หลบซ่อนอาศัยอยู่ในเต็นท์ตั้งแคมป์อยู่เพียงลำพังซึ่งคนที่คอยส่งน้ำส่งอาหารและข่าวนั้นก็คือเวฟและเวฟก็ได้เล่าเรื่องราวที่ผอ.เรียกเพื่อนๆเข้าไปพบเพื่อป้อนคำสั่งหากใครติดต่อกับแปงจะต้องลงโทษตัวเองแต่เวฟก็บอกไม่ต้องกังวลศักยภาพของผอ.ทำอะไรกูไม่ได้หรอกแต่แปงรู้ดีว่าเวฟโกหกเขาไม่สามารถต่อต้านศักยภาพของผอ.ได้และเวฟก็สารภาพว่าเขาฉีด นิกซ์ เอทีเอ เข้าไปในร่างกายแล้วตัดภาพมาที่เกสเขาได้มาหาพี่โอมและเอาข้อความสำคัญมาให้กับพี่โอมแต่มันอยู่ในรูปแบบของรหัสลับเนื่องจากถ้าส่งข้อความโดยทั่วไปเดี๋ยวข่าวสารจะแพร่ไหลได้เธอบอกกับพี่โอมว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากตลอดมาเธอเชื่อว่าแปงจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้แต่เปล่าเลยแปงคนเดียวคงทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะพี่โอมเพื่อหนทางสู่ชัยชนะของเราแต่โอมนั้นไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเกรซก็เกลี้ยกล่อมหนูรู้นะว่าพี่ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วนอกจากการจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่อย่าลืมหากเราแพ้แพ้ชีวิตที่มีความสุขของพี่มันก็จะไม่มีทางเกิดอย่าลืมนะพี่ต้องสู้และพี่ก็ต้องชนะและจู่ๆสติของเกรซก็เลือนลางไปอย่างกับคนสลบและเธอก็สะดุ้งตื่นเธอแทบจำไม่ได้ว่า what happened เกิดอะไรขึ้นในส่วนของสองหนุ่มเติร์ดและไทม์ได้เอาแบบแปลงที่เกรซขโมยมามาให้กับพี่ปุณปุณเมื่อดูก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายคงต้องใช้เวลาก่อนแต่ความหวังของพวกเขาอยู่ที่ปุณแล้วตอนนี้ตัดภาพมาที่แปงเขาได้มายังรังลับเพื่อมาหายารักษายามันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกปาวเรศเสียงผอ.ก็ได้ดังขึ้นผอ.คาดการเอาไว้อยู่แล้วว่าแปงต้องมาที่นี่พอทุกอย่างอยู่ในการวางแผนของเขาเวฟยังไงก็ต้องช่วยปกป้องแปงและสุดท้ายแปงก็ต้องมาติดกับเขาแปงพยายามพูดคุยด้วยเหตุผลเพื่อขอยาจากผอ.แต่แน่นอนผอ.เขาเป็นคนสร้างคัดกิฟขึ้นมาและทดลองเพื่อให้ได้ตัวยามาฉะไหนเขาต้องให้ไปง่ายๆถ้าแปงอยากได้ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแปงต้องฉีด นิกซ์ เอทีเอ ใส่ร่างกายและผอ.จะให้ยาในการเยียวยาให้กับทั้งคู่เพื่อให้ทั้งคู่ยังมีชีวิตต่อแต่เชื้อก็ยังอยู่และแปงต้องรับปากว่าจะช่วยผอ.ในการทำแผนการใหญ่การสอบวัดระดับระดับประเทศมันก็แค่จุดเริ่มต้นเพราะว่าสิ่งที่ผอ.จะทำมันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นซึ่งแผนการนั้นก็อยู่ในรหัสลับที่เกรซให้โอมแต่โอมไม่ฉลาดพอที่จะถอดรหัสได้เลยต้องอาศัยยอดนักสืบรุ่นที่สิบห้าของห้องกิฟต์ซึ่งไม่ได้โผล่มานานนั่นก็คือน้ำตาในช่วยกันถอดรหัสและได้ใจความว่าผอ.วางแผนเอาไว้หลังจากการสอบวัดระดับเขาจะคัดเลือกเด็กกิฟต์และฉีดสาร นิกซ์ เอทีเอ เข้าสู่ร่างกายและเขาจะเป็นควบคุมเด็กกิฟต์ทั้งหมดแค่นี้เขาก็สามารถปกครองผู้ที่มีศักยภาพมากมายเพราะเขามีทั้งตัวยาในการเยียวยาที่ต้องกินไปตลอดชีวิตเด็กคนไหนไม่ทำตามเขาก็เท่ากับตายโอเมื่อทราบดังนั้นก็จุดประกายความคิดในการต่อสู้น้ำตาลก็ช่วยเป็นกำลังใจ โอมนายจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ไม่ได้เราต้องหาวิธีขัดขวางมิให้เรื่องเลวร้ายนี้เกิดขึ้นซึ่งโอมก็พร้อมที่จะทำมันถ้าหากเรื่องที่ผอ.จะทำมีผลกระทบต่อชีวิตที่เป็นสุขที่เขาได้วางเอาไว้หลังจากที่ทราบข่าวโอมก็เรียกรวมพลแต่ห้องประชุมเก่าของพวกเขาโดนยึดไปแล้วเลยต้องหาที่ประชุมใหม่ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเมื่อรวมตัวกันโอมก็ได้บอกทุกอย่างที่ได้ทราบมาจากเกรซโอมหลังจากที่เป็นผู้ตามมานานตอนนี้เขากลับกลายเป็นผู้นำในการต่อต้านผอ.เราจะไม่ยอมให้ผอ.ทำอย่างนั้นกับเด็กไม่ได้และแปงก็ได้เดินเข้ามาไม่ยอมแล้วให้ทำไงได้บนที่ได้เห็นแปงก็แหวงกัดทันทีเนื่องจากบาดแผลในใจยังไม่ได้สมานแปงกูได้ยินจากพ่อกูว่ามึงกับผอ.ได้ตกลงอะไรกันไว้แปงก็บอกตามตรงว่าเขาตกลงที่จะช่วยงานผอ.เพื่อแลกในการช่วยตัวเวฟและเขาก็มี นิกซ์ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เข้าสู่ร่างกายแล้วและเขาจะช่วยผอ.ในการจัดสอบวัดระดับทั้งประเทศและจะให้เด็กทุกคนที่มีศักยภาพติดเชื้อ นิกซ์ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ไปทุกคนแต่มีข้อแม้ที่ว่าพวกแกจะเป็นกลุ่มเดียวที่ไม่ได้รับเชื้อแบงกล่าวขอบคุณทุกคนสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่การต่อสู้ของเรามันจบลงแล้วเราไม่สามารถชนะผอ.ได้เขาทำได้แค่ทำให้พวกเราแพ้น้อยที่สุดแบงยอมก้มหัวกับผอ.เพื่อให้ทุกคนรอดและแปงก็ออกคำสั่งกับทุกคนว่าเทปปลุกศักยภาพไม่รู้ว่าเพื่อนก๊อปปี้ไปกี่ชุดแต่ขอให้ทุกคนส่งคืนให้กับผอ.มิฉะนั้นข้อตกลงของเขากับผอ.จะเป็นโมฆะตัดภาพมาที่ผอ.แผนการใหญ่ของเขากำลังเริ่มต้นขึ้นแน่นอนเขาต้องการทรัพยากรบุคคลเพิ่มเลยตามศิษย์เก่าห้องกิฟต์ทุกคนมาเพื่อมาช่วยในการสอบวัดระดับทางประเทศและผอ.ได้ใช้ศักยภาพของเขาบังคับให้ทุกคนกิน นิกซ์ เอทีเอ เพื่อให้ทุกคนอยู่ภายใต้การปกครองของเขาถึงแม้ทุกคนจะยอมแพ้แต่โอมเขายังไม่ยอมแต่เสียดายที่เขาไม่ได้ก๊อปปี้ไฟล์เสียงปลุกศักยภาพไว้เลยมาขอที่ปุนแต่ปุนส่งคืนไปหมดแล้วและโอมก็ได้ขอร้องตอนนี้ปุนเป็นความหวังเดียวที่เขาเหลืออยู่รวมถึงแคร์ด้วยแต่ปุนกลับตอบว่าใช่เขาไม่ชอบไอ้แปงก็จริงแต่ครั้งนี้เขาเห็นด้วยกับแปงเราต่อสู้กับผอ.มาตลอดสองปีแต่สุดท้ายเราก็พ่ายแพ้ดังนั้นเราจะไม่ต่อสู้กับผอ.แบบซึ่งซึ่งหน้าอีกต่อไปแล้วเพราะว่าแบบแปลงที่รุ่นน้องให้มาจะเป็นตัวที่กำจัดเชื้อ นิกซ์ เอทีเอ จากร่างกายผู้ป่วยได้เราไม่จำเป็นต้องสู้กับผอ.แต่เราจะสร้างเครื่องนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงวิกฤตทุกอย่างและ อี พี ที่สิบเอ็ด ก็ได้จบลงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ